เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่ในรายการวรกชนวิลก็ channel อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณผู้ชม คลิปนี้คือคลิปสุดท้ายจาก map Black Adam นะครับผมคุณผู้ชมเป็นของฟรีเป็นปีกนะครับผมคุณผู้ชมก่อนอื่นครับผมขอนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับด้วยเอาล่ะถ้าคุณพร้อมกันแล้วนะครับผม map ที่ผมจะให้คุณเข้าไปนะครับผมนั่นคือ Black Adam Experience นะครับผมลิงก์ map อยู่ใต้ description ข้างล่างนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชมกด play เข้าไปเลยครับ let's go หลังจากที่คุณเข้ามาแล้วนะครับผมดูคลิปครั้งที่แล้วกันหมดแล้วใช่ไหมได้ของมา4อย่างแล้วใช่ไหมคุณเดินตรงขึ้นมานะครับผมสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคือคุณจะต้องเดินยืนเนี่ยยืนเหยียบแบบนี้นะครับผมคุณผู้ชมให้ครบทั้งหมด 4 อันนะครับผม 4 ด้านเลย ซึ่งเนี่ยเห็นไหมมันจะต้องเหยียบอย่างเงี้ยทั้งหมด 4 ด้านมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ซึ่งคนอ่ะผมไม่รู้ว่าเขาจะกดกันหรือเปล่าไงมันต้องให้คนยืนกันก่อนคุณเข้าใจใช่ไหมมันต้องให้ทุกคนยืนเว้ยซึ่งถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ยืนก็จะอดนะครับผมเฮ้ยมีคนยืนเกือบครบแล้วไปยืนตรงนู้นเพื่อนมันขาดแค่คนเดียวเพื่อนไปยืนหน่อยไอ้คุงไปยืนหน่อยได้ไหมมันขาดตรงนั้นอีกแค่คนเดียวเองเฮ้ยไอ้นั่นกำลังไปยืนไอ้นั่นกำลังไปยืนนี่โอเคมีคนยืนแล้วพอมีคนยืนปุ๊บนะครับผมคุณผู้ชมมันก็จะเปิด เอ้ามึงยืนแป๊บเดียวเองอะมึงต้องยืนนานๆดิไม่ยืนนานๆวะเพื่อนเพื่อนไปยืน เพื่อนไปยืนคุณจะต้องมีผู้เล่นทั้งหมด4คนนะครับผมในการแบบช่วยเหยียบตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมไอ้นั่นมันมีน้ำหนักไหมนะตัวมันอะอ๋อไอ้นั่นไม่ยอมเหยียบอีกแล้วโอเคคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับผมคุณผู้ชมเพราะว่าเซิร์ฟนี้คนยืนไม่พอนะครับผมวิธีการเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับผมคุณผู้ชมผมจะดูเซิร์ฟเวอร์ที่คนเยอะที่สุดไว้ก่อนเลยแล้วกันนะโอเคผมจะเข้าเซิร์ฟนี้นะครับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่ายิ่งคนเยอะคนรู้งานน่าจะยิ่งมีเยอะกว่านะครับหรือว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมมีเพื่อนนะครับผมคุณผู้ชมก็ให้เพื่อนมาช่วยยืนแล้วกันนะครับผมน่าจะช่วยได้ง่ายกว่านะครับโอเคครับผมคุณผู้ชมประตูตรงนั้นเปิดแล้วนะครับผมให้คุณเดินไปเลยนะครับผมโอ้โห นี่คือ Secret Room นะครับหลังจากที่เรายืนครบ4มุมนะครับผมก็เดินเข้าไปเลยเปิดให้ครบเปิดให้ครบแล้วก็เข้าไปแล้วกดตัว E ครับผมคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมได้ปีกมาแล้วนะครับผมคือจะต้องยืนมุมนี้1 2 3 และ 4 นะครับผมคุณผู้ชมหาเพื่อนมาช่วยยืนหรือว่าเข้าในเซิร์ฟที่เยอะๆเพื่อยืนจะง่ายกว่านะครับผมคุณผู้ชมครับเอาเรามาเช็คกันหน่อยว่าของเข้าเป็นที่เรียบร้อยหรือยังนะครับผมสำหรับปีก Black Adam นะครับผมเรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมของเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคุณผู้ชมโอ้โห ปีกเนี่ยสวยจัดเลยดูดิเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผม see you ครับผมจุ๊บมั่วครับบ๊ายบาย see you นะจุ๊บมั่วครับ